สวัสดีคุณผู้ชมครับอยู่ใน Cat Quest ใน part ที่สี่แล้ว ก็เล่นต่อจาก part ที่สามมาแหละเพียงแต่ว่าผมตัดไว้ก่อนไงกลัวว่าโอ้มีสีอะไรอะกลัวว่าโปรแกรมมันจะตัดเองครับผมกลัวมันจะหายเดี๋ยวดูสิอนุสาวรีย์มีจิตราจารึก ศึกชิงพิภพมังกรได้ทิ้งบาดแผลไว้มากมาย บนดินแดนแห่งนี้ มีคนไม่มากนักที่รู้เรื่องนี้ยกเว้นรู้เพียงแต่ว่าโลหิตมังกรได้สร้างคุณประโยชน์อย่างยิ่งหลวอย่างใหญ่หลวง ข้าสงสัยจริงว่ามันจะมีมากกว่านี้ ว้าว มีมากกว่านี้ ชูเบาๆ เห็นพวกนั้นไหม พวกโจรน่ะ พวกมหาโจรน่ะ ทำไมพวกนั้นอยู่ที่นี่ได้นะเหมียว มาเถอะดูซิว่าเราจะค่อยๆจัดการค่อยๆจัดการพวกมันทีละคนได้ไหมนะเหมียว โอ้ยเชี่ยแรง ตีไม่เข้าเลย แพ้เวทแน่เลย อืม ไม่แพ้สักเวท อ๋อ แพ้อะไรวะ เอ้าทำไมตี กระจอกคนอย่างกูมันต้องเรียกมารวมกันไว้ <laughs> เพราะสู้อย่างนี้เสียเปรียบ ตายตาย ตายแมว นี่แหละที่มาของคำว่าตายแมว อืม โห เอ็ก พี เงินหกบาทเลยนะ เดี๋ยวตรงนี้ตัวสุดท้าย มันอยู่ข้างๆก็ต้องใช้ไฟฟ้าไปดิไฟเอ้าไม่พอ เออ ไฟฟ้าไปดิ อย่างนี้ก็ เออ ไม่มีอะไรจะใช้แล้ว อืมอืมอืมตายไปดี อันนี้ต้องตายไปดีขี้เจ้าพวกโจร เจ้าพวกโจรพวกนี้มันไม่เห็นเรา หรือเปล่า ผมอ่านถูกก็เปล่า แมวนักเวทอยู่ในนั้นหรือเปล่านะ มันอยู่ข้างนอกแล้ว เจ้า เออ เจ้าจัดการพวกโจรเหล่านี้ขอบคุณจริงๆ พวกนั้นขโมยคาถาของเราไป ไปให้เจ้านักเวทขี้โกง งั้นพวกเจ้าจะช่วยเราหน่อย ด้วยการผสมภาษาไอ้ด้วยการผสมยาเหล่านี้ได้ไหม เมา นี่มันดูคุ้นๆไงชอบกล เจ้าอยากจะเอาไปทำอะไรเหรอ เออ เออมันเอาไว้ให้ผู้ว่าน่ะ เออ อืม โอเค ถ้างั้น นักเวทได้ให้ขวดยาแก่คุณ โอ้โห อยู่สกายเชียตัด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 คือเรามาถึงท่านผู้ว่าแล้ว ท่านผู้ว่า คุณได้ให้ขวดน้ำยาแก่พุชและท่านผู้ว่าด้วย อืมเป็นไงต้องเติมผู้ว่าหน่อย ยอดเยี่ยมไปเลย ข้าแทบจะรอ เออ รอทำได้ไม่ไหวแล้ว สักอย่างเลย เยี่ยมมาก ข้ามีรางวัลงามๆให้เจ้าเช่นกัน เอาเลเวลยี่สิบเลยเหรอวะ โอ้ เยอะเนี่ย level up ด้วย ว้าว ไป ต้องทำต่ออีก อ่ะ อ่า ทำต่อ ข้ากำลังซ่อนตัวจงไปพบกับท่านผู้ว่าพุช โอ้พระเจ้าแมวเกิดอะไรขึ้นกับพุชกันนะ จอมเวทเออนักเวทจอมโกงได้ยินเกี่ยวกับเออวิชาผ่าท่านในเรือเข้า พวกนั้นพยายามจะหยุด ข้าอ้างข้าอ้างว่าเพื่อความบริสุทธิ์ของเวทมนต์น่ะ เขาบอกว่า เมาเราจะช่วยเจ้ายังไงได้ยังไงบ้างภาษาไทยผม พวกนั้นมาเพื่อกำจัดพุทธเราต้องปกป้องเขา โอ้โหแม่งเดินทางทีนี่ มาแล้วในพุ่มนี่เหรอ ไม่เอามันใช่นักเวทจอมโกงหรือเปล่า สรุปว่าเจ้าผู้ว่านอกรีดนั่นขอความช่วยเหลือจากโลหิตมังกรเหรออืมมาดูกันสิว่าเจ้าจะรับมือยังไง ไอเฮียสามวงเลยเหรอ ข้อเออควรเจ้านั่นควรเจ้านั่นให้เข็ดเลยสหายเหมียว แต่ตอนนี้กูจะตายเพราะไอ้พวกนี้แหละจ้า เออเจอสายฟ้าไปหน่อยสิสายฟ้าเหมียว เอ็กพีคุ้มมากเอาไปเลยนะเหมียวนี่ด้วยเหมียว เออ พองขนของเจ้าสหายเหมียว ไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งโคตรนักเวทเลย ไอชิบหายแล้วนักเวทเหรอ มึงเป็นนักเวทเหรอมึงคิดว่าเป็นนักเวทดีที่ดีมาจากไหน นักดีเท่านายกประเทศกูไหมนายกอะเออนาที่ยกสูงจากพื้นเนี่ย เออต้องใช้สายฟ้านี่ สายฟ้าเออตอนนี้ต้องมันต้องใช้ไฟไปก็แล้วกัน ตายซะนี่ เออก็มาสิคิดว่ามึง คิดว่าเก่าเหรอผมอยู่ตรงไหนวะผมอยู่ตรงนี้ผมจะใช้นี่กัน ไม่ คิดว่ามึงเก่าเหรอเออเจอไฟไปหน่อย โอ้จะตายวะ อยู่ก็ใช้นี่ไปเลยเออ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 ไปเลยแอปฟูนฟูหน่อยดิจะตายแล้ว เอ้าเมื่อกี้ผมขอโทษผมกดผิดอ่ามานาของข้าใกล้จะหมดลงแล้วอ๋อเมื่อกี้มันอัญเชิญโอ้ อัญเชิญตุ๊กปุ่นด้วยเฮ้ย ผมว่าอะไรผมตีเบาๆใส่ชุดผิดปะโถ ต้องใส่ชุดไหนวะ ชุดนักเวทนี่เลยนักเวท แล้วก็ใส่คาถานักเวท บอกเลยเวทผมครั้งนี้แรงชัวร์ ไอ้ กากากว่ะ เฮ้ยไม่มีมานา เห็นไหมแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แมวน้อยนักเวทจอมโกงนั่นวิ่งหนีไปแล้วนะจ๊ะ ต้องวิ่งตามไกลโอ้ไกลจริงๆว้าวเจ้าไล่ตามข้าตามเออเจ้าไล่ตามข้าจริงเหรอเนี่ยโอ้โหเลิกเล่นเสียงแล้วตอนนี้เอาไปไหนแล้วเนี่ย ปลออ๋อไม่ใช่ปล่อยข้าไปเถอะข้าเพียงแต่ต้องการเก็บรักษาประภาคารคริสตัลให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ พุทธนั่นเออเหมียวพุทธนั่นใช้คริสตัลเพื่อสร้างต้นแบบวิชา ใช่ไหม คริสตัลนั่นเป็นวัตถุเวทมนต์และไม่ควรจะถูกใช้ในวิทยาศาสตร์ ชิ ออกไปให้พ้นสายตาพวกเราไปซะไอตู่ ไอตู่ไอตู่เพื่อนลุงข้างบ้านนะครับ ที่ลุงแกที่ขายกับข้าวเออนั่นไอตู่ ไม่ใช่ตู่อื่นใดนะ ว้าวเรียบร้อยมันต้องการเวลาสักพักเพื่อที่จะใช้งานได้อย่างเหมาะสม แล้วข้าจะแจ้งอีกทีและนี่รางวัลของข้าเอ้ย รางวัลจากข้าขอบคุณนะไอตู่ ก็ต้องเล่นไอตู่เราเลย โอ้ชุดนักเวทอัพขึ้น เดี๋ยวกลับไหนดูชุดสิ ชุดไหนให้เวทแรงๆบ้างโอ้ยนี่เวทสิบหกเลยเหรอ ชุดเก่าเวทเก้าเวท เอ้ยกดผิด ได้เกาะด้วยอือฮึดีดีดี และคาถาก็คงเป็นคาถาเดิมแหละ ไม่มีอะไรดีอะคาถาเดิมแล้วสำหรับเวทนะ หัวก็อันเดิมเลยจ้า อ่ะนี่ดีสุดแล้วเวทแปดสิบไปรับ quest ปาร์ตี้หารคนละครึ่งแน่เลยปาร์ตี้หารโฆษณาของอะไรนะ <laughs>